สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปลอยกระทงกันครับผม วันนี้วันศุกร์ที่วันนี้ที่สามสิบนะครับผม ช่วงเช้าจะมีการลอยกระทงอย่างนี้ แล้วก็ช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูเลย ตอนนี้ก็เดินตามเข้าไปครับผม นู่นนักเรียน ในมหาลัยไม่มีบ่อนะครับผม เขาถมบ่อทำอาคารเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ก็จะไปลอยนอกนอกบริเวณโรงเรียนกัน อยู่บริเวณหน้ามหาลัย อย่าเฮ้ย <laughs> วิดีโอวิดีโอ <laughs> ลงยูทูบ <laughs> นี่คือคุณครูสาธิตน่ารักทุกคนเลย <laughs> วิดีโอวิดีโอ ใช่ <laughs> ไกลแล้วไปถึงแล้ว เอ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล มามามา
<laughs> เออ
อุ้ยหิวหมูปิ้ง
เป็นครูภาษาอังกฤษที่พูดจาภาษาจีนได้ <laughs> แล้วครึ่งจริงไง อัน <coughs> นี้สุดหล่อมสามธดาหันหน้ามานี่เนี่ย นี่คือธดา นามสกุลเอเวอริงแฮม <laughs> ลูกชายของอนันดาแล้ว เหมือนมากก็ เหมือนมาก อ่าเดี๋ยวเริ่มกิจกรรมกันแล้วนะครับผม ให้เขาเริ่มกิจกรรมก่อน อ่ารักกันมากสองคนนี้ <laughs> อืม
บุ๊ก เขาตา เฮ้ยมาดิ
เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มจะลอยกันแล้วครับผม เริ่มจะลอยกระทงกันแล้วครับผม อ่าเด็กๆเริ่มพร้อมแล้ว
นิวดอกไม้กระเด็นแน่เชื่อเขานิว
เริ่มลอยแล้ว
เอ๊ะเขาไม่กล้าโยนเลย นิวนิว
แผนกเก็บ แผนกเก็บ <laughs> ส้ม orange จริงๆเลยอ่ะ
พี่เจ๊ไปไกลๆกว่านี้หน่อยไม่ได้
มองกล้องหน่อยส้มมองกล้องหน่อย สวยค่ะลูก
เอากล้องพอย
แล้วครับผม หลังจากที่คนลอยไปแล้ว ต่อไปก็เป็นตาเราบ้าง นี่ยังไม่ลอยเลย ทุกคนลอยมาเสร็จแล้ว เอ๊ะ คิวคุณครูบ้าง
ไม่ต้องเมื่อกี้เลยอะคว่ำเลยอะ
แล้วกระทงของผมก็ได้ลอยไปแล้ว มันก็คืออันนู้น เย่นี่แหละ อันนี้สวย ดูผลงานแล้วครับ <laughs> ไปเราเสร็จแล้วก็เดินกลับ
ใช่แล้วค่ะ
มาเป็นคู่ <laughs> พนักงานเก็บ พนักงานเก็บ
แยกกันแล้วนั่น
อ้าว
แต้มของเขาไม่มาว่ะ
แผนกให้กำลังใจ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมวันนี้เราลอยกระทงเสร็จแล้วเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราไปลอยกระเทยนะครับผมเยี่ยเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปลอยกับหมูแว่นนะครับผมนู่นกระทง เห็นเปล่า เยี่ยเลย เดินไป พามาดูในบรรยากาศ อีกมุมหนึ่ง เอ้ยมีไอติมด้วย ของเด็กน้อยเอ้าของใครความหัวมาเฉยเลย <laughs> อย่างเท่ ผมเจอของผมแล้วนี่ไงโอ้ก็จะมา นี่แหละกระทงของเราความทุกข์ของเราที่ปล่อยลงไปในน้ำ โอ้ ต่อจากนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆลิ้นพันกันแล้วโอ้พูดไม่ค่อยชัดเลย อ่าโอเคครับผมกลับโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองพูดภาษาจีนครับ
ฟิวตรงนี้คือหน้านั่งถ่ายรูป
เชื่อหรือเช่าหลีมา
เอ้าคืออะไรอ่ะโอ๊ยไม่ใช่
ฮะ
จีน โอ๊ยมาเถอะมาเถอะมาเถอะลูก
บ๊ายบายความทุกข์เชื่อ